เรากำลังจะไป งาน Canton Fair นะคะ ไป สถานีสายที่ 2 เมื่อกี้ต่อจากสาย 2 แล้วก็มาสาย 8 เนาะ เราจะไปลงที่ซินกังตงนะคะ ใกล้ๆปาโจ Canton Fair จัดที่เดิมไม่เปลี่ยน ปีที่แล้วก็ที่นั่น ปีนี้ก็ที่นั่น ปีไหนก็ที่นั่น สบายๆจำง่ายชิวๆ ออกมาที่ Exit A นะคะ รถไฟใต้ดินสถานีซินกังตงนะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเข้างานเนาะ เข้ามาในงานแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นโซน Area A แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบแผนกโซนแบบเสื้อผ้าเด็ก เยอะมาก แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือแบบ โอ้ ลึกมากอะ ตาย อันนี้เสื้อกันหนาว เยอะมากจริง โอ้โห เสื้อขนเป็ดนี่จะเสื้อผ้า เธอจ๋า เมื่อกี้โซนเสื้อกันหนาวแบบ เป็นแผงเลยเนาะ เดินหมดไหมแล้ว อันนี้แบบโชว์รูมสวยมาก น่าเป็นเสื้อผ้าแบบสไตล์แบบผู้ชายหน่อยเนาะ สังเกตว่าแบบร้านใหญ่ๆเขาจะจัดโชว์รูมสวยอะแล้วมันก็จะดูน่าเข้า เนี่ย เป็นผ้าแบบ ไหมนิ่มๆ ตาม บูธเล็กๆอะมันก็จะเป็นเจ้า น่าจะโรงงานเล็กๆลงมา ซึ่ง ถ้าส่วนตัว แบบมันจะแบบคละคละหน่อยแบบมันดูไม่ค่อยแบบ เป็นโทนเดียวกันเท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้ร้านกางเกงยีน สวยนะ แต่แบบคำถามคือฉันจะทำยังไงหรอ วันนี้แบบนิ่มมาก ร้านยีนสวยมาก ร้านยีน เมื่อกี้เรา ไป Area A มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป Area B เพราะว่าได้แผนที่มาแล้ว Area A เนี่ยมันจะเป็นวันนี้เป็นเฟส 3 เนาะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแฟชั่น beauty อะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนใหญ่นะคะจะมีสิ่งทออะไรเงี้ยเนาะกำลังจะไปดู Area B นะคะ Area B ก็คือเป็นเขาว่าเป็น personal care product เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็มี pet product และ food ก็คือน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเราจะชอบดูพวก อาหารแมวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรามีแมว ทีนี้แล้วก็มี sport travel and recreation product แล้วก็มีพวกยา medicine อาหารอะไรอย่างเงี้ย office supplies ถือว่าจะเป็นฮอลที่คนเยอะเป็นพิเศษนะคะสงสัยจะมีคนสนใจ แบบ เรื่องนี้เยอะเหมือนกันเนาะเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราไปดู ฮอ9ดีกว่า ที่น่าสนใจก็จะเป็นฮอ9.1 กับฮอ10.1 นะ ก็จะเป็น Health Personal Product เนาะ Personal Care Product แล้วก็เป็นพวก Pet Product เราก็จะมาดูกันเป็นยังไง ใหญ่มากนะนี่9.2 คนเยอะแบบคนเยอะจริงจังอ่ะ อันนี้คือเราต้องลงอีกใช่ไหม เราจะไป 9.1 เนาะ Personal Care Product งงปะงงป้ายปะงง ลงอีกจ้า ลงอีก ลงอีก ลงอีกจ้า โซน 10.1 เนี่ยจะเป็นโซนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ โอเค คิดว่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วที่เราจะเดิน เพราะว่าไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไป น่ารักอ่ะ อยากดูร้านขนมแมวเลียจัง เดี๋ยวแอบไปดูร้านขนมแมวเลียดีกว่า น้องแมวเยอะมาก น่ารัก น่ารัก ห้องน้ำแมว น่ารักจนอยากซื้อกลับไปที่บ้าน สุดท้ายแล้วจ้า เป็นโซนของพวก sport and travel and recreation product มีพวกแบบเครื่องที่ออกกำลังกายเนาะ เยอะเลย นี่อะไร อุ้ย มีด เยอะมาก โอเค เราคิดว่าเราพอสมควรแก่ร่างกาย <laughs> เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพักก่อนค่ะ เพราะว่าเดินเยอะแล้วเหนื่อยมากเลย แล้วประกอบกับว่าเรามา flight เช้า โอเค เดี๋ยวเราหาทางกลับ MRT เพื่อจะไปหาอัดนะคะที่เอลชิงฟาง ซึ่งจะต้องลงสถานีหวงซาเนาะเพื่อไปดูน้องอัดแต่งตัวสวยๆค่ะ